สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชคสี่ห้าหกค่ะ รอบนี้แอดมานำเสนอแนวทางของมหาลาภค่ะงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เด่นนับปกงวดนี้ค่ะ หกกับเก้า ค่ะ ก็จะมี หกสอง หกสี่ หกห้า เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด ค่ะตรงนี้ห้าตัว ล่างสุดเลยมี แปด เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ รางวัลที่หนึ่งที่เด็ด ดูงวดที่แล้วกัน งวดที่แล้วนึกว่าเขาจะไม่มาเนาะเขาชอบเข้าแล้วก็หลุดอ่ามาเฉยเลยห้าติดทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะงวดที่แล้ว เขาให้สี่กับห้า ตรงนี้ก็ไม่ก็ถูกเข้าที่ห้าเก้าล่างห้ากับเก้าล่าง ติดล่างอ่า ประมาณนี้ ไหนเนาะดูแนวทางของเขาอ่า เนี่ยค่ะวันที่หนึ่งเดือนสิบให้สี่กับห้าเข้าห้าออกหกหกห้าบนนะคะ อ่าจากที่เข้าหลุดเข้าหลุดมาหลายงวดอ่างวดที่แล้ว งวดที่แล้วก็เข้างวดนี้ก็ งวดที่ผ่านมาก็เข้างวดก่อนหน้านี้ก็เข้าอ่า งวดนี้จะหลุดไหมให้หกกับเก้าค่ะ ประมาณนี้ อ่าแนวทางต่อไปเลยข้างในเล่ม ฝั่งนี้อ่า อีกหน้าหนึ่งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยค่ะ ซูมให้คนที่ชอบแคปไปดูได้ค่ะ งวดที่แล้วก็เข้าแค่หลักสิบ หลักหน่วยก็หลุดหลักร้อยก็หลุดนะคะอ่า หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ากลับไปเหมือนเดิม ชะตาพยากรณ์ หน้านี้ค่ะ หน้าที่สามค่ะ จะจะเล็งหาแค่ตัวเลข คนที่ชอบอ่านก็จะ คอหวยคึกคัก อันนี้ไม่มีอะไรนะคะสองเลขเด็ด คอหวยคึกคักอ่าตรงนี้มีเลขทูป สี่แปดหนึ่ง งวดนี้ค่ะ ต่อไปฟ้าประทานบนล่างนะคะ ให้แปดรองหกค่ะ ก็จะมีแปดเจ็ดแปดห้าแปดเก้าแปดสี่หกเจ็ดหกห้าหกเก้าหกสี่บนล่างค่ะ โอ้ไม่น่าเข้าหรอกมั้งฟ้าประทาน ฟ้าประทานไม่เข้าจริงๆด้วยงวดที่แล้วอ่า เลขคัมภีร์รวย เด่นเจ็ดรองห้าค่ะงวดนี้ เจ็ดก็จะมีเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเก้าห้าห้าสี่ห้าหกห้าเก้าบนล่างเหมือนกันนะคะ อ่าต่อไปเลย ไม่มีอะไรค่ะมีแต่เซียนพระ อ่าหน้านี้ ครูบาอภิชาติ หน้านี้ค่ะหนังสือเล่มใหญ่มากเลย อืมเลขมหาลาภ หนังสือ มหาลาภเด่นสุดแปดเลขรองสองกับห้าค่ะ อ้าวตรงนี้เล็กๆก็จะมีเลขผีบอกไม่ค่อยเข้านะคะ งวดนี้เก้าห้าเก้าแปดสี่ศูนย์สี่ห้า หกห้าเก้าเจ็ดสี่ห้า งวดที่แล้วก่อน งวดที่แล้วก็ไม่เข้าจริงๆเลยเขาไม่ค่อยเข้า สี่ห้าเจ็ดห้า เขาออกหกห้าเขาให้ห้าหก ห้าเก้า ติดที่ล่างเด่นห้าด้วยนะอ่า งวดที่แล้วเขา อ่าแม่วันงวดนี้ค่ะ แม่วันเข้าบ่อยไม่ติดบนก็ติดล่างงวดนี้นะคะแม่วันสวยสุดเก้าค่ะรองที่สี่นะคะ ก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าหก เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าห้า สี่ศูนย์ สี่หก สี่แปด สี่เจ็ด สี่ห้าบนล่างนะคะแม่วัน อ่างวดที่แล้วติดล่าง เขาให้เก้าห้าออกห้าเก้าล่างนะคะ แม่วันรองเก้า แปดกับเก้าประมาณนี้ค่ะ เจ้าพ่อมหาลาภ เด่นสองรองห้ากับสามชุดสามตัวค่ะ งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ เด่นให้เด่นที่ศูนย์หนึ่งกับสาม รองหนึ่งกับสาม อืม อ๋อตรงนี้เลขเซียมซี เลขปิงปองมีแปดมีเก้าอ่า ตรงนี้เล็กๆ กินเจ นานาสาระ อ่าไม่มีอะไรค่ะ เหมือนจะสองงวดติดหรือเปล่าที่แอดเห็นเขาให้เป็น อันนี้เซียนพระ หน้านี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ อ่า เปิดให้รับชมทุกหน้าค่ะเลขเหล็กไหลงวดนี้ค่ะ เหล็กไหลงวดนี้แจ่มสุดศูนย์ค่ะรองสองนะคะ บนล่างนะก็จะมีศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า สองเจ็ดสองห้าสองแปดค่ะ ฟันธง ฟันธงหกค่ะ หกกับห้า มาอย่างน้อยหนึ่งตัวหกก็จะมีหกแปดหกห้าหกสาม ห้าห้าหนึ่งห้าหกห้าสี่ห้าหนึ่ง อ่าเด่นสี่ร้องเจ็ดแปดอาจารย์ประสิทธิ์ อืม เหล็กไหลก็ไม่เข้านะคะงวดที่แล้ว อ่าฟันธง อันเพิ่งจะสังเกต สามกับห้ามาห้าติดทั้งบนทั้งล่างเลย นี้ไม่มีหกห้ามีเก้าห้า อ่างวดที่แล้ว วันนี้ให้หกกับห้าอ่า ห้าหนึ่งก็มี อ่าท้ายปกค่ะบางคนชอบมากเลยท้ายปก ตรงนี้เส้นทางรวยให้สองค่ะงวดนี้ สองสี่สองหกเลขเหนือเซียนให้หนึ่งค่ะหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าค่ะพ่อแก่งวดนี้ค่ะสองตัวหกกับสามนะคะ ฟันธงที่เก้า เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหกค่ะ เทพสถาพรสี่กับห้า ฟ้าสั่งรวยให้แปดกับหนึ่ง เด่นแปดรองหนึ่งมีแปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า หนึ่งสี่ หนึ่งแปด เลขปลดหนี้ชุดสามตัว เจ็ดหนึ่งแปด ห้าสองเก้า หกสองสี่ อ่า เดี๋ยวจะซูมเลขพ่อแก่ให้ดู ใครชอบพ่อแก่นะคะ นี่เด่นหกกับสามนะ สาม สองตัวก็จะมีหกหนึ่ง สามสี่ เจ็ดห้าค่ะ อุ๊ย มีเจ้าไหนเข้ามั่งงวดที่แล้ว อ๋อ เหนือเซียนให้เด่นที่หกนะคะ งวดที่แล้วค่ะ อ่า เนื้อ เหนือเซียนให้เด่นที่หก แต่ไม่มีหกห้าเนาะ ฟ้าสั่งรวยก็ให้ห้ากับเก้า อ่า มาด้วยกันเฉยเลย ประมาณนี้ค่ะ อืม นี่ท้ายเล่มมหาลาภงวดนี้ค่ะ ชะตาเลขเบิ้ลจะมีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้าห้าเจ็ดเจ็ดแปดแปดเลขเบิ้ล ไม่เคยเบิ้ลหรอกหมุนแล้วหมุนอีกอยู่ อ่า ท้ายปกค่ะ ท้ายปกมหาลาภงวดนี้ค่ะ จบการบรรยายหนังสือมหาลาภค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัย วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ